สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับ ไว้ของลำโพงนะครับ ไว้คอยลำโพง ก็ผมได้ทำคลิปนะครับ หลายๆคลิปนะครับ เป็นคลิปแนวทางนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมลำโพงนะครับ หรือว่าการตั้งไว้ลำโพงนะครับ การตรวจเช็คลำโพง หลายอย่างนะครับ หลายๆอย่างก็ มักจะมีคำถามนะครับ คำถามเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ ทยอยตอบ ให้ ทุกคำถามนะครับ อาจจะตอบ ได้ไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็มีหนึ่งคำถามนะครับ ที่ที่เจอบ่อยนะครับ อันนี้ ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชม ได้ศึกษานะครับ ก็มีหนึ่งคำถามนะครับ ก็คือ อ่าลูกค้านะครับ ไปเปลี่ยนไว้ลำโพงนะครับ ก็คือเป็นการซ่อมนะครับ ซ่อมเปลี่ยนไว้นะครับ แล้วคราวนี้ ลูกค้าบอกว่า ต้องการ จะเปลี่ยนไว้ลำโพงที่มันมีขนาดไม่เท่ากัน จะมีผลดีผลเสียอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาตอบนะครับ เอาข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีก่อน ไว้ลำโพงนะครับ ที่ที่เขาออกแบบมานะครับ มันก็จะมีความสูงของขดลวดที่ ไม่เท่ากันนะครับ มีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ ซึ่งมัน มันก็มีหลายปัจจัยหลายสาเหตุนะครับ อันนี้ไว้เดิมนะครับ ไว้เดิมก็คือโรงงานเขาผลิตมา คือให้มีขนาดเท่านี้นะครับ ก็คือความเหมาะสมนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แม่เหล็กนะครับ ความสูงแม่เหล็ก ขนาดของแม่เหล็ก จำนวนของแม่เหล็กนะครับ ก็ช่วงชัก รวมไปถึง ความถี่นะครับ ค่า เอฟ เอส นะครับ หรือว่า Frequency Response นะครับ ที่ จะส่งออกมาผ่านลำโพงนะครับ มันก็มีหลายปัจจัยนะครับ ถ้าลูกค้า จะไปเปลี่ยนนะครับ ก็ อันนี้แนะนำนะครับ ให้ให้เปลี่ยน ขนาดที่มัน ความสูงมันเท่าเดิมนะครับ หรือว่า จะสูงกว่าได้เล็กน้อยนะครับ กรณีที่ลูกค้าไปเปลี่ยน มา ความสูงไม่เท่ากันนะครับ ก็ดีนะครับของไว้ที่มันสูงกว่านะครับก็คือ มันจะทนกำลังวัตต์ได้ สูงกว่านะครับ ทนกำลังวัตต์ได้สูงกว่าแต่การตอบสนองความถี่นะครับมัน มันจะช้ากว่านะครับไว้ลำโพงที่มีขนาดสั้นกว่านะครับ นี้ผิดถูกต้องขออภัยนะครับ ก็อธิบายตามความเข้าใจนะครับ ตัวที่สูงกว่านะครับมันจะ ตอบสนองความถี่ได้ช้ากว่าตัวที่ต่ำกว่าแต่ความ ข้อดีของมันก็คือมันมีความทนทานที่สูงกว่านะครับ สูงกว่า กำลังวัตต์ที่สูงกว่า ความทนทานสูงกว่า ก็ ประมาณนี้ครับคร่าวๆในเรื่องของข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกสูงมากนะครับสังเกตสังเกตดูนะครับอันนี้ก็ จะสูงกว่าของเดิมประมาณสักสิบมิลนะครับ ก็จะเกือบชนสไปเดอร์แล้วนะครับนี่ เวลาเราตั้งนะครับก็คือ ด้านล่างนะครับ จะต้อง ให้อยู่ใกล้เคียงกับตำแหน่งเดิมนะครับซึ่ง ความสูงของไว้ที่มันต้องโผล่ขึ้นมานะครับ มันอาจจะสูงขึ้นมา มากกว่ากว่าปกตินะครับมากกว่าปกติและแน่นอนครับ ไว้ลำโพงนะครับช่วงที่มันโผล่ขึ้นมานะครับมันก็อาจจะส่งผลกับ ในเรื่องของ ความถี่นะครับการตอบสนองความถี่ที่มันไม่เท่ากันไม่เท่ากับของเดิมครับ ลูกค้า ไปเปลี่ยนไว้ลำโพงนะครับ ก็ทักมาสอบถามนะครับว่าทำไมผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมใส่ไว้ที่มันใหญ่กว่าทำไมมันถึง ดังเบากว่าดอก อีกดอกหนึ่งที่ไม่ที่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไว้ที่มันสูงกว่านะครับมัน ตอบสนองความถี่ได้ช้ากว่าแต่ว่ามันทนกำลังวัตต์ได้สูงกว่า ซึ่งตัวนี้ ไว้ที่ต่ำกว่ามันก็ ตอบสนองความถี่ได้ไวกว่านะครับแต่ว่ามันจะ ความทนทานมันก็จะ น้อยกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันดังไม่เท่ากันครับ ถ้าจะเปลี่ยนนะครับแนะนำให้เปลี่ยนทั้งสองไว้ให้มันเท่ากันนะครับ ให้เท่ากันนะครับ ก็มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของ ความถี่นะครับสองดอกที่มันออกมามาจากตู้นะครับ มันมันจะได้เท่ากันนะครับ มันก็จะมีหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของการ เสียงที่มันเฟดกันแล้วก็ เรื่องของความถี่นะครับที่มันไม่ ไม่ตอบสนองนะครับ ก็คือสองไว้มันไม่เท่ากันนะครับ ค่า ความถี่ของดอกนั้นๆนะครับเวลาเรามาใส่รวมกันแล้วมันก็จะมีเกิดการหักล้างนะครับเกิดการหักล้างกันนะครับมันอาจจะทำให้ดังเบาลงนะครับ กว่า ที่เราใช้ของเดิมนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็คือให้เปลี่ยนทั้งสองดอกเลยนะครับให้มันเท่ากันจะสูงจะต่ำก็ให้มันเท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ คำถามนะครับเกี่ยวกับไว้ลำโพงนะครับ ถามว่าเลือกตัวไหนดีนะครับมันก็ดีทั้งสองอย่างครับมันดีคนละแบบนะครับแล้วแต่ท่านจะ เลือกใช้นะครับถามว่าความถี่สูงเออไม่ใช่ความถี่สูงกำลังวัตต์ที่สูงกว่ามันสามารถพังได้ไหมมันก็สามารถพังได้เหมือนกันนะครับ สามารถพังได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราเล่นนะครับให้มัน รู้ limit นะครับรู้ limit อีกอันนึงนะครับ ลูกค้า อันนี้ก็บ่อยเหมือนกันนะครับบ่อยมากเหมือนกันก็คือ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นไว้สูงนะครับแต่ ไปตั้งความสูงของไว้นะครับเท่ากับของเดิมนะครับอันนี้เจอบ่อยมากครับปัญหา ก็คือ ถ้าเราตั้งความสูงนะครับเท่าเดิมนะครับนี่อันนี้สมมุตินะครับนี่ ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ลำโพงมันเด้งขึ้นแล้วก็ เด้งลงนะครับ ลำโพงมันผลักขึ้นแล้วก็ถอยลงนะครับ แน่นอนครับเวลามันถอยลงนะครับช่วงสโตรกช่วงนี้นะครับเนี่ย ให้เห็นชัดๆนะครับนี่ ช่วงสโตรก นี่ จาก นี้ลงมาถึงข้างล่างนะครับมันจะมันจะ ล้นลงมาข้างล่างเยอะนะครับแน่นอนครับเวลาเวลาจังหวะที่มัน ถอยลงนะครับมันจะไปชนกับด้านล่างนะครับ นี่มันจะไปเขกับด้านล่างนะครับซึ่ง มัน ไม่เหมาะนะครับ ลำโพงเราก็เสียหายนะครับ การตั้งลำโพงนะครับผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าวิธีการตั้งตั้งแบบไหนให้ ระยะสโตรกมันขึ้นลงเท่ากันนะครับ ก็ให้เพื่อนลองไปหาดูนะครับ ลองไปหาศึกษาดูนะครับมีในช่องนะครับผมก็ทำคลิปไว้หลายหลายคลิปอยู่นะครับ มีอะไรอีก ก็น่าจะประมาณนี้ ในส่วนของไว้ลำโพงการเปลี่ยนไว้ลำโพงการเลือกไว้ลำโพงนะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับ มีคำถามก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใต้คลิปหรือว่าจะสอบถามโดยตรงนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก็พยายามตอบนะครับ ผิดถูกอย่างไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ มีความรู้หรือว่ามีข้อแนะนำก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม ยินดีรับฟังนะครับ แก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของไว้ลำโพงนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่า จะมานำเสนออะไรอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ทีนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ